ดนตรีไทยเป็นศิลปะที่ถ่ายทอดเป็นเอกลักษณะ สืบต่อกันมาจนเป็นวัฒนธรรมสำคัญ บ่งบอกถึงความเป็นไทยและศิลปะประจำชาติ การสร้างจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนเห็นคุณค่าของดนตรีไทย ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ดังที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้กำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระที่ 2 ดนตรี พัฒนาผู้เรียนให้ความสมดุลตามหลักพัฒนาการทางสมองและพหุปัญญา โดยมีเป้าหมาย พัฒนาความรู้ ความเข้าใจ และแสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์ เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างดนตรีและวัฒนธรรม เห็นคุณค่าของดนตรีที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 โดยกลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา จึงแสวงหาแนวทางการนิเทศ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน สาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระที่ 2 ดนตรี กิจกรรมดนตรีไทย ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน การนิเทศแบบจูงใจ ด้วยกระบวนการ 4A พัฒนาการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยปฏิบัติ ที่ผสมผสานวิธีการสอนของภูมิปัญญาดนตรีไทย ดำเนินการ 4 ขั้นตอนดังนี้ A1 Awareness ชี้แนะให้เกิดความตระหนัก A2 Attempt ชักนำและดำเนินการให้เกิดความพยายามในการพัฒนา A3 Achievement ติดตาม ทบทวน ปรับปรุง และชื่นชมผลสำเร็จการดำเนินงาน A4 Accredit System ชวนให้คิด นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เผยแพร่ และขยายผล โดยนำไปใช้ในการนิเทศในทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน พัฒนาการจัดการเรียนการสอน สาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระที่ 2 ดนตรี ตามกระบวนการดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอนสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระที่ 2 ดนตรี กิจกรรมดนตรีไทย ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 พบว่า ครูผู้สอนมีคุณวุฒิทางดนตรีไทยร้อยละ 13.93 มีความรู้ด้านดนตรีไทยอยู่ในระดับน้อยร้อยละ 62.96 มีความต้องการพัฒนาด้านทักษะการจัดการเรียนการสอน ปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยอยู่ระดับมากถึงมากที่สุดร้อยละ 84.43 2. สร้างแนวทางการสอนดนตรีไทยปฏิบัติ โดยวิเคราะห์วิธีการสอนดนตรีไทยของภูมิปัญญาดนตรีไทย จากฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ไทยลิสต์ วิเคราะห์วิธีการสอนดนตรีไทยที่ดำเนินการในสถานศึกษา จากฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ไทยลิสต์ และการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยของภูมิปัญญาดนตรีในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังเคราะห์วิธีการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยปฏิบัติ ในด้านเนื้อหา วิธีสอน สื่อการสอน จิตวิทยาการสอน การวัดและประเมินผล สรุปเป็นแนวทางที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยปฏิบัติ 5 แนวทาง คือ 1. สร้างความตระหนักถึงความสำคัญด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติของดนตรีไทย 2. จัดกิจกรรมยึดเหนี่ยว เป็นการบำรุงขวัญ มีจิตใจมั่นคง พร้อมที่จะเรียนรู้ตามความเชื่อ และแนวทางของศิลปวัฒนธรรมด้านดนตรีไทย 3. จัดการเรียนการสอนต่อเนื่อง การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนการสอน 4. เป็นหนึ่งมาตรฐานในการประเมินคุณภาพการปฏิบัติเครื่องดนตรีไทย 5. จัดหาเวทีนำเสนอ เป็นเป้าหมายในการพัฒนาความสามารถด้านทักษะการปฏิบัติดนตรีไทย เพื่อนำเสนอผลงานของผู้เรียน 3. พัฒนาครูผู้สอน โดย 1. ประชุมชี้แจงสร้างความตระหนัก ความสำคัญของกิจกรรมดนตรีไทย ได้แก่ ด้านความรู้ เป็นการพัฒนาสมองซีกขวา ด้านทักษะการปฏิบัติเครื่องดนตรีไทย เป็นการเข้าถึงสุนทรียะของศาสตร์แห่งเสียงที่เชื่อมโยงและใช้ประสาทสัมผัส เช่น ตา หู กล้ามเนื้อ ช่วยให้ผู้เรียนมีทักษะการเชื่อมโยง ความฉลาดทางอารมณ์ สมาธิ บุคลิกภาพ เสริมสร้างความมั่นใจ และความสามารถพิเศษ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์และเจตคติ เป็นการพัฒนาระเบียบวินัย ความสามัคคี อดทน และมีจิตอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย รวมทั้งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสร้างความเข้าใจแนวทางการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยปฏิบัติ โดยผสมผสานวิธีสอนของภูมิปัญญาดนตรีไทย นำสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา 2. อบรมปฏิบัติการ การปฏิบัติเครื่องดนตรีไทย เช่น อังกะลุง ขลุ่ยเพียงออ กลองยาว ขับร้องเพลงไทย เป็นต้น สร้างพื้นฐานด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ และการวัดและประเมินผลที่ถูกต้อง 3. พัฒนาต่อยอดจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดนตรีไทยสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมการคิดระดับขั้นสูง ในระดับการสร้างสรรค์ตามทฤษฎีของบลูม 4. พัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดย 1. จัดกิจกรรมไหว้ครูดนตรีไทย เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครูใน 4 ความหมาย คือ ครูที่เป็นเทพเจ้า ครูที่อบรมสั่งสอนโดยตรง ครูที่แนะนำ และครูพักลักจำ และรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ทำให้มีจิตใจที่มั่นคงและมีขวัญดี ทั้งนี้จัดกิจกรรมไหว้ครูดนตรีไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีศิลปินแห่งชาติ สาขาดนตรีไทย ได้แก่ นายพินิจ ฉายสุวรรณ นายสำราญเกิดผล ผู้เชี่ยวชาญดนตรีไทย ได้แก่ นายดุษฎีมีป้อม เป็นประธานผู้ประกอบพิธีเป็นต้น 2. พัฒนาการปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยสำหรับผู้เรียน เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ตามมาตรฐานการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระที่ 2 ดนตรี เรียนรู้ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น ชุมนุม ชมรม และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ 5. ประเมินผลผู้เรียน เป็นการประเมินคุณภาพผู้เรียนตามสภาพจริง นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายเพื่อสรรหาผู้เรียนนำเสนอผลงานในรูปแบบมหกรรมดนตรี จึงมีความจำเป็นที่ต้องคัดเลือกผู้แสดงที่มีคุณภาพในระดับใกล้เคียงกันบนพื้นฐานธรรมชาติวิชา 6. จัดเวทีนำเสนอผลงานผู้เรียน ผลการจัดการเรียนการสอนผู้เรียนได้รับการพัฒนาสามารถปฏิบัติเครื่องดนตรีไทยได้อย่างหลากหลาย ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพ นำเสนอผลงานได้ เช่น ปีการศึกษา 2560 จำนวน 989 คน ปีการศึกษา 2561 จำนวน 789 คน ปีการศึกษา 2562 จำนวน 1,010 คน ผลการดำเนินงาน 1. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านดนตรีไทย มีความสำนึก ตระหนักในคุณค่าศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ เสริมสร้างภูมิต้านทาน ป้องกันตนเองให้พ้นจากอบายมุขทั้งปวง ส่งผลให้มีสุขภาพจิตที่ดี และสุขภาพกายสมบูรณ์ แข็งแรง นำเสนอผลงานด้านดนตรีไทยสู่สาธารณะ ในรูปแบบมหกรรมดนตรีนาฏศิลป์ไทย รวมใจถวายพ่อหลวง อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ถึง 2560 จำนวน 13 ปี และนำเสนอศักยภาพด้านดนตรีไทย ในรูปแบบมหกรรมดนตรีนาฏศิลป์ไทย เทิดไท้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 ถึง 2563 จำนวน 3 ครั้ง 2. ครูผู้สอนมีผลการประเมินพฤติกรรมการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยปฏิบัติอยู่ในระดับดีมาก มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยปฏิบัติที่ผสมผสานวิธีการสอนของภูมิปัญญาดนตรีไทยอยู่ในระดับมากที่สุด นำผลการจัดการเรียนการสอนไปใช้ในการพัฒนาตนเอง เพื่อมีและเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น 3. หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ชุมชน ให้ความสำคัญในการสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริม อนุรักษ์ ศิลปวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยเป็นอย่างดียิ่ง เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพระนครศรีอยุธยาจำกัด มูลนิธิพระมงคลบพิตร หน่วยงานท้องถิ่น ระดับอำเภอ และชุมชนในพื้นที่นำเสนอผลงาน เป็นต้น การพัฒนาการเรียนการสอนดนตรีไทยปฏิบัติ โดยผสมผสานวิธีสอนของภูมิปัญญาดนตรีไทย นับว่ามีความสำคัญยิ่ง ด้วยดนตรีไทยเป็นศาสตร์ที่มีผลต่อการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ค้นพบ แสดงความสามารถ และแสดงศักยภาพของตน สร้างเสริมบุคลิกภาพ สมาธิ สติปัญญา กล่อมเกลาจิตใจ และอารมณ์ ให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีสันติสุข นอกจากนี้ยังเป็นการรักษามรดก ศิลปวัฒนธรรม อันควรค่าแห่งการหวงแหนและอนุรักษ์ไว้เป็นสมบัติของชาติสืบไป